ขยายพื้นที่ของความสุขด้วยการให้อภัย โค้ชพราว โค้ชจูนปลดล็อกจิตชีวิตใหม่ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่เราสามารถขยายพื้นที่ความสุขในปัจจุบันและอนาคตได้ เชื่อหรือไม่ว่าการให้อภัยสามารถขยายพื้นที่ความสุขในปัจจุบันและอนาคตของเราได้ คนอื่นอาจทำให้เราเจ็บปวดเพียงไม่กี่ครั้ง แต่คนที่ทำให้เราเจ็บปวดนับครั้งไม่ถ้วน นั่นก็คือตัวเราเอง เจ็บปวดจากความคิดของตัวเอง เพราะคิดถึงแต่เรื่องเดิม เรื่องเก่าตอกย้ำความเจ็บปวดให้ฝังลึกลงไปในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากในปัจจุบันเราไม่อาจดำเนินชีวิตให้ลื่นไหลได้อย่างอิสระ นั่นอาจเป็นเพราะว่าเรากำลังยึดติดกับช่วงเวลาในอดีต ช่วงเวลานั้นอาจเป็นช่วงเวลาแห่งความเสียใจ ความโศกเศร้า เจ็บปวด กลัวหรือรู้สึกผิด ถูกตำหนิ โกรธ ขุ่นเคืองใจ ทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ละความรู้สึกที่กล่าวมาข้างต้น ล้วนมาจากการไม่ยอมให้อภัยด้วยกันทั้งสิ้น หรืออีกนัยหนึ่งคือ การไม่ยอมปล่อยสิ่งเหล่านั้นออกไป และกลับมาสู่ช่วงเวลาปัจจุบัน วันนี้อาจจะมีเหตุผลมากมายที่ไม่อาจทำให้เราให้อภัยได้ แต่เหตุผลสำคัญที่สุดที่เราควรตระหนักนั่นก็คือ การให้อภัยจะนำไปสู่การปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ อิสระจากการยึดติด อิสระจากพันธนาการที่เรากักขังตัวเองไว้มานานแสนนาน สุดท้ายแล้ว ความรักมักเป็นคำตอบของการบำบัดรักษาเสมอ และการให้อภัยคือ เส้นทางที่จะนำเราไปสู่ความรักนั่นเอง ด้วยรักจากหัวใจ โค้ชพราว โค้ชจูนปลดล็อกจิตชีวิตใหม่ อ่านโดย พี่ปิ๋ว ธิราภรณ์ ขอบคุณทุกท่านสำหรับความรักที่มอบให้จากการรับฟังคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ